สวัสดีค่ะซัน reporter ประจำโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูภาพบรรยากาศงานระลึกถึงแหม่มโคกันค่ะ Miss Edna Sarah Cole คือผู้ก่อตั้งโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยของเรานั่นเองค่ะ เราไปดูภาพบรรยากาศงานกันเลยค่ะ คิดยังไงเกี่ยวกับงานแหม่มโควันนี้คะ
ก็สนุกดีค่ะ ให้นักเรียนได้แบบว่าระลึกถึงแหม่มโค
ก็ดีนะแบบได้ใส่ชุดไทยอ่ะมันแปลกจากวันอื่นดี
แหม่มโคเข้ามาก็จะพัฒนาปรับปรุงโรงเรียนเนี่ยที่ทันสมัยโดยเฉพาะการปรับปรุงเรื่องการเรียนการสอนโดยเพิ่มวิชาภาษาอังกฤษที่เข้าไป
ภายในงานของวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ก็มีการจัดนิทรรศการต่างๆ ซึ่งเกี่ยวกับประวัติและผลงานของแหม่มโคค่ะ เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้และนำการดำเนินชีวิตแบบแหม่มโคไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
Good afternoon, everyone. Today we are with teacher Daniel, our English teacher. So we are going to interview him about what, what they, he think about today is like Miss Edna Sarah Cole Days. Okay, first questions. Uh, do you know Miss Edna Sarah Cole?
Yes, Miss Edna Sarah Cole is a very important figure in the history of Wattana Wittaya School. Yeah, very important.
What do you think about a student wearing Thai costume, that Thai, like?
No, it's excellent. I think it's very good. Um, it's great to continue the traditions, and it seems very fun for the students. So yeah, I think it's a very enjoyable day for everyone.
ในช่วงกลางคืนก็มีการฉายภาพยนตร์กลางแปลง ชวนให้นึกถึงบรรยากาศทุ่งบางกะปิในสมัยก่อนเลยล่ะค่ะ
นี่ไม่ใช่เรื่องไร้สาระใช่ไหมคะ
วันนี้คุยกันแค่นี้ก่อน ขอบคุณทุก
ในท้ายนี้นะคะก็อยากฝากไว้ค่ะ ให้นำเอาการดำเนินชีวิตแบบแหม่มโคไปเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตประจำวันค่ะ ทั้งในด้านต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านความอดทน ความขยันหรือว่ามีจิตใจเมตตาค่ะแหม่มโคท่านเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทุกคนจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ